นี่คือพลังมวลชนของชาววังทรายพูนครับ คนที่มีใจรักคนที่มีใจชอบ คนที่อยากจะเห็นบ้านเมืองของเราพัฒนาอย่างเป็นรูปแบบเป็นรูปธรรมแล้วก็อย่างต่อเนื่องครับ
ส นี่พูดความจริงเป็น6แล้ว เหลือเสนาอสมนะครับเบี้ยผู้สูงอายุคนพิการ ประดิษฐ์ไม่ได้เป็นสส สอบตก นะครับสอบตก ไม่ได้เป็นสสครับ ก็โชคดีได้เป็นรัฐบาลก็เลยเป็นรัฐมนตรีถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ได้เป็นสสนะครับก็ คนที่8เนี่ยต้องการ
บางคนจะงงเอ๊ะทำไมมีประดิษฐ์มีวินัย นี่คือพลังมวลชนของชาววังทรายพูนครับ คนที่มีใจรักคนที่มีใจชอบ คนที่อยากจะเห็นบ้านเมืองของเราพัฒนาอย่าง เป็นรูปแบบเป็นรูปธรรมแล้วก็อย่างต่อเนื่องครับ
ครับวินัยภัทรประสิทธิ์ครับคนที่พวกเรารักครับ แล้วก็สังกัดพรรคที่เราชอบด้วยนะครับคือพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ นี่คือแรงใจครับ นี่คือกำลังใจที่จะส่งผลผลักดันให้ วินัยภัทรประสิทธิ์ครับ มุ่งมั่นที่จะทำงานให้กับพวกเราอย่างเต็มที่ครับ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดหลังการเลือกตั้งแล้วนะครับ จะให้วินัยภัทรประสิทธิ์รับใช้ท่านครับ ยินดีอย่างเต็มที่ครับ เรามีสำนักงานที่ทำงานอย่างเต็มที่ครับ